ความทรงจำเกี่ยวกับการ์ตูนล้อของผม ผมจำได้ว่าการ์ตูนล้อเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับตลกคาเฟ่ที่บรรดาศิลปินตลกไปเล่นกันในตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีรูปหน้าเป็นวาดรูปการ์ตูนล้อของตลกทำการแสดงนะคาเฟ่นั้นๆ ก็จะติดแล้ววาดเต็มไปหมดเลยครับ แล้วภาพการ์ตูนล้อภาพแรกของผมจำได้ว่าผมวาดตอนอายุสิบหก ผมวาดใส่กระดานวาดเขียนเป็นรูปอัศนีวสันต์ดีดกีตาร์หันหลังชนกันโหสมัยนั้น ตอนที่เขียนได้ ตอนนั้นเพิ่งจะเพิ่มเข้าเรียนปีหนึ่งเอง รู้สึกเท่มากและภูมิใจมากพกไปทุกวันเลย การเขียนการ์ตูนล้อสมัยก่อนเนี้ยเขียนสีเยอะ ใช้สีโปสเตอร์เขียนแล้วก็มีน้ำหนัก มี volume มีกายวิภาคด้วยเข้าไปเกี่ยวข้อง เช่น การเขียนยังไงให้มันกลม คางให้กลม จมูกมีสัน หน้าผากให้มันมี volume คือประมาณว่าให้ถูกต้องเหมือนลักษณะการเขียน portrait ในแบบฉบับการ์ตูนล้อ ซึ่งตัวผมเองก็ชอบการ์ตูนล้อลักษณะแบบนี้ สไตล์แบบนี้อยู่แล้ว ที่ชอบนี่ไม่ใช่เหรอครับ เพราะผมเขียนแบบสไตล์อื่นไม่เป็น
你留下你的坏笑。